ไปครับพ่อฤดูกาลหน้าระเบียบวาทะ
ส่งขายที่อื่นแล้วค่อยหันมาจบกับป้า
ฤดูกาลหน้าคิดว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่าจุดบกพร่องของระเบียบวาทะศิลป์ตรงไหนแล้วก็ปีนี้เราก็จะนำคำติชมของ FC ของแฟนคลับทุกคนนะครับ มาปรับปรุงแก้ไขให้เกิดความ ชื่นชอบได้มากกว่าเดิมและรับรองว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ
สวยสวย
ได้ข่าวว่าจะลาแล้ว มีอะไรอยากจะพูดกับระเบียบวาทะศิลป์
อยู่ด้วยกันตลอดครับอยู่กินข้างหากันได้นะครับคำว่าลาก็ จริงๆแล้วพ่อก็พยายามที่จะให้ลูกเติบโตกันทุกคนก็ในเมื่อลูกเลือกทางที่จะไปสานฝันตัวเองที่อยาก ให้มันยิ่งใหญ่ครับเราก็ยินดีที่จะเดินทางแล้วก็สนับสนุนลูกต่อไป
เดี๋ยว insert นิดนึงมองกล้องเดี๋ยวไล่จากด้านนู้นมาก่อนเลย มองกล้องนะไล่ไปนะลูกนะ บ๊ายบายได้บ๊ายบายได้ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับมาเข้าข้างในกัน
หวังว่าจะมีครั้งต่อไปนะครับก็ดีใจเป็นพิเศษเลยคือได้เจอแฟนๆได้เจอแฟนคลับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สนุกสนานมากเลยครับ ขอบคุณนะครับมวลนะฮะที่หวังว่าจะมีโอกาสมาอีกรอบนะครับ
ความรู้สึก
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นงานครั้งแรกของตัวเองด้วยก็ยังไงก็ขอบคุณแม่ที่